กองทุนแม่ของแผ่นดิน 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 ขออวยชัยในโครงการดี
สี่ร้อยล้านกว่าเม็ดเชียงรายจังหวัดเดียวสี่สิบหกล้านเม็ด
พระรา ชินีท่านทรงห่วงใย
นะ
ให้ยาเสพติดขอให้หมดสิ้นไป ให้ยาเสพติดขอให้หมดสิ้นไปทรงพระราชทานไว้กองทุนแม่ของแผ่นดิน กองทุนแม่ของแผ่นดิน กองทุนแม่ของแผ่นดินกองทุนแม่ของแผ่นดิน หมู่เฮาอีสานได้สุขสำราญทั่วกัน ชุมชนหมู่บ้านทุกคนมาร่วมแร
วันนี้ก็มีความยินดีนะครับ แล้วก็ขอต้อนรับท่านผู้ว่า
ง ปกป้องรักษาเสริมสร้างความเข้มแข็ง ปกป้องรักษาเสริมสร้างความเข้มแข็ง ยาเสพติดคอยแอบแฝงขจัดให้พ้นชุมชน กองทุนแม่ของแผ่นดิน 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 ขออวยชัยในโครงการดี
นั่นเป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติมาเป็นประธานประกาศมาตรการป้องกัน
เป็นการประกาศ วาระจังหวัดนะครับว่าเราจะต้องช่วยกัน ตั้งหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินให้ครบทุกหมู่บ้านและชุมชน รัฐบาลให้ความสำคัญกับการแก้ไขปัญหายาเสพติด ซึ่งถือเป็นวาระ
แม่ของแผ่นดินตามนโยบายกระทรวงมหาดไทย โดยจุดดำเนินการนำร่อง Kick Off หมู่บ้านป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด
เป็นสังคมแห่งคุณธรรมอย่างแท้จริง ด้วยการบูรณาการความร่วมมือของประชาชนในหมู่บ้านชุมชน หน่วยงานภาคีที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วน
รักษาเสริมสร้างความเข้มแข็ง ยาเสพติดคอยแอบแฝงขจัดให้พ้นชุมชน กองทุนแม่ของแผ่นดิน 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 ขออวยชัยในโครงการดี พระราชินีท่านทรงห่วงใย ให้ยาเสพติดขอให้หมดสิ้นไป ให้ยาเสพติดขอให้หมดสิ้นไปทรงพระราชทานไว้กอง ทุนแม่ของแผ่นดิน กองทุนแม่ของแผ่นดิน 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 หมู่เฮาอีสานได้สุขสำราญทั่วกัน ชุมชนหมู่บ้าน ทุกคนมาร่วมแรง ปกป้องรักษาเสริมสร้างความเข้มแข็ง